อสังหาเนี่ยก็เป็นโอกาสของทุกยุคทุกสมัยที่เกิดวิกฤต ต่อให้คุณแบบถือทรัพย์และราคาตกก็จริง และคุณไม่ร้อนเงิน คุณถืออีก ยี่สิบสามสิบ ปีก็อาจจะขึ้นมากกว่านี้อยู่ดี ถึงแม้ว่าวันนี้จะเกิดโควิดมา แต่ที่ดินแผ่นดินก็ไม่ได้แย่ถูกไหมฮะ ตึกทำงานคุณก็อยู่ที่เดิมอยู่ดีอย่างเงี้ย fundamental ของอสังหาไม่ได้เปลี่ยนเลย ให้คุณซื้ออสังหาทำเลดีไปเลยดีกว่า บี ที เอส เนี่ยทำให้การเกิดตัว supply ที่ดินที่แบบดีๆอ่ะมันมากขึ้น บี ที เอส ดีไหมมันดี แต่ความคุ้มค่าคุณต้องมองปัจจัยอื่นๆมากกว่านั้น แล้วผมชื่อคิมนะครับ ก็เป็นเจ้าของช่อง Kim Property Live ใน YouTube ที่มีผู้ติดตามประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น คนครับ ในประเทศไทยเองตอนนี้เนี่ยปัญหาหนี้ครัวเรือนเป็นปัญหาที่ big topic เลยล่ะนะครับ คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นหนี้นะ เพราะประชาชนเป็นหนี้ค่อนข้างเยอะ ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้แบบว่า ในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีการกู้เงินเยอะหลายคนอาจจะรู้นะครับ แล้วผมถามเลยว่าวันนี้เนี่ยมีใครที่แบบไม่มีหนี้บ้านติดชะงักหลังตัวเองบ้าง แต่ก็ถามว่าวันนี้โควิดมาครับ มีกี่ธุรกิจที่ได้ผลกระทบ ตกงานไล่พนักงานออกหรือว่ายอดขายตกก็ตาม ดังนั้นเนี่ยนะครับผมคุยกับแบงก์หลายแบงก์มาตอนนี้ เอ็น พี แอล ก็จะเริ่มเยอะขึ้นแน่นอน เพราะว่าประชาชนถูก lay off นะครับทำให้เขาสิ่งที่เขาต้องตัดทิ้งเลยก็คือตัดพวกหนี้ที่เป็นก้อนใหญ่ๆคือบ้านนี่แหละ แล้วเนี่ยจะมีบ้านมีอสังหามากมายที่ยังถูกคัดทิ้งหรือถูกไม่ส่งหรือถูกเด้งเป็นหนี้เสียของแบงก์นะครับ ถ้าให้พูดคือจะมีหนี้เน่าในระบบแบงก์ค่อนข้างเยอะนะฮะ และราคาอสังหาถ้าตามหลักก็ต้องถูกลงแน่นอนนะครับ แต่บอกว่าจะเป็นผลที่ดีไหมมันคงไม่ใช่ผลที่ดีครับ ถ้าคุณหาทรัพย์ที่ดีมันก็มีราคาที่ถูกนะครับ แต่ถามว่ามันมีต่ำกว่านี้ไหม ผมต้องบอกว่าโควิดตอนนี้ยังยังเพิ่งเริ่มเองเนาะ ไม่ใช่แค่ไทยนะครับ ทั้งโลกเพิ่งเพิ่งที่จะเริ่มเอง แต่ถ้ามันรามกว่านี้ก็มีความเป็นไปได้ว่ามันจะทำให้ราคาตกกว่านี้ แต่สิ่งที่ตกไม่ตกเนี่ยมันอยู่ที่คนที่ร้อนเงินด้วย ถ้าเขาไม่ร้อนเงินมันก็ไม่ไม่ตกนะฮะ มันเหมือนกับการซื้อของในในห้างเนาะ สาวๆน่าจะเคยเข้าใจ ในวันแรกๆเนี่ยของดียังมีอยู่ถูกไหมฮะ ลดราคาเหมือนกันนะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ของดีๆยังสวยๆมีอยู่ แต่พอลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ยของสวยๆเริ่มไปแล้ว อสังหาคล้ายๆกันเลยครับ ทำเลดีๆเนี่ยมันจะถูกจับจ่ายไปก่อน ถูกซื้อไปก่อน หมายความว่าบางครั้งอาจจะไม่ลดก็จริง หรืออาจลดน้อยก็จริง แต่คุณยังได้ซื้อของที่ดีในราคาที่แบบยัง discount บ้าง แต่ถ้าจะรอมากกว่านี้ได้ไหม ได้ แต่ว่าอาจจะเหลือของที่ไม่ดี อสังหาเนี่ยก็เป็นโอกาสของทุกยุคทุกสมัยที่เกิดวิกฤตเช่นปี สี่สิบ คุณเห็นว่าคนรวยจากอสังหาก็เยอะแยะ ซื้อที่ดินโกยไว้เหอะ มันขึ้นกระชุยกันครับ ถึงแม้ว่าตอน สี่สิบ เนี่ยหลายคนจะพูดถึงว่ามันเป็นฟองสบู่อสังหาเนาะเราก็เห็นแล้วนี่ฟองสบู่แน่นอนนะครับ แต่คุณรู้ไหมว่าราคาประเมินที่ดินตอนนี้หลังจากตกไปตก สี่สิบ ปุ๊บมันก็ขึ้นมาแล้วแซง สี่สิบ ไปแล้วด้วย หมายความว่าตรงนี้เนี่ยต่อให้คุณแบบถือทรัพย์และราคาตกก็จริง และคุณไม่ร้อนเงิน คุณถืออีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก็อาจจะขึ้นมากกว่านี้อยู่ดีมันอยู่ที่ว่าว่าเราบริหารการเงินเราดีแค่ไหน เราร้อนเงินมากแค่ไหน แต่เราคิดว่าเราวางแผนแล้ว ฉันส่งเงินได้ ฉันถือได้ชัวร์อันนี้ผมก็แนะนำให้ซื้อ แต่ต้องอยู่ในขอบเขตที่ว่าคุณต้องซื้อราคาถูกนะ และอาจจะมีค่าเช่าปันผลที่ค่อนข้างดี แบบ luxury ราคา สองหมื่น ขึ้น สองหมื่นห้าพัน ขึ้น ยอมรับว่ากระทบครับ เพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยจับกลุ่มจับกลุ่มชาวต่างชาติชาวจีนหรือชาวยุโรปที่มาทำงานในไทยเป็น expat ในไทยอะไรต่างๆพวกนี้ฮะด้วยเมื่อก่อนเนี่ยค่าเงินไทยที่แข็งด้วยแล้วก็เศรษฐกิจข้างนอกมันมันแย่มากแล้วคนไม่เดินทางดังนั้นค่าเช่าระดับ สองหมื่น ศูนย์ห้า ขึ้นเนี่ยนะครับจะกระทบแน่นอนหรืออาจจะต้องลดราคาเหลือมันสัก หมื่นห้าพัน เพื่อจับกลุ่มคนไทยมากขึ้นคนไทยก็ต้องยอมรับว่าด้วยเรทเงินเดือนของคนไทยจะค่อนข้างน้อยกว่าฝรั่งนะโดยที่ว่าสมมติแบบบริษัทเดียวกันอ่ะฝรั่งมาอาจจะเป็นอีกเรทหนึ่งถูกไหมครับแต่คนไทยเนี่ยอาจจะเหลือลดลงมาสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยดังนั้นค่าเช่าเนี่ยก็ต้องถูกลดลงมาด้วยถ้าคุณจะจับคนไทยก็ต้องลดลงมาซึ่งที่ผมมั่นใจว่าจะมีคนเช่าที่ค่อนข้างแน่นอนก็คือประมาณ หมื่นห้าพัน ลงมา โปรโมชั่นทำมาเพื่ออะไรก็ทำเพื่อปล่อยของให้ขายได้เร็วๆแต่บางพื้นที่อ่ะมันเหลือเยอะจริงๆอ่ะมันก็ต้องแข่งขันกันซึ่งผมเนี่ยอยากจะเชิญชวนตรงนี้ครับอสังหาเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่แบบมีพื้นฐานที่ค่อนข้างดูง่ายเช่นทำเลตรงนี้อยู่ใกล้ตรงไหนอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสมมตินะอยู่ใกล้ที่ทำงานคุณอยู่ใกล้ร้านอาหารดีๆอยู่ใกล้โรงเรียนอย่างเงี้ยทำเลพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ถึงแม้ว่าวันนี้จะเกิดโควิดมาแต่ที่ดินแผ่นดินก็ไม่ได้แยกถูกไหมฮะแผ่นดินก็ไม่แยกตึกทำงานคุณก็อยู่ที่เดิมอยู่ดีอย่างเงี้ยหมายความว่าถ้าเราเนี่ยสามารถมีสติมีเงินเย็น fundamental ของอสังหาไม่ได้เปลี่ยนเลยให้คุณซื้ออสังหาทำเลดีไปเลยดีกว่า นั่นแหละครับผมถึงบอกว่าทำไมอยากให้ทุกคนเลือกในอะไรที่ที่ดีที่เป็นแหล่งงานที่เป็นแหล่งชุมชนที่แบบมีการค้าขายอาหารมีห้างมีทำอะไรที่มันแข็งแรงเพราะว่าต่อให้คนน้อยเขาต้องมีที่อยู่และนั้นเป็นที่เขาต้องอยู่อันดับแรกแต่ที่มัน oversupply ที่มันไกลเกินไปที่มันไม่สามารถมาทำงานได้จริงที่สร้างไว้ในป่า อาจจะอาจจะเป็นตัวเลือกที่หลังๆแล้วกันต้องบอกว่าแปลว่าถ้าคุณซื้อถูกของดีเฮ้ยคุณได้คนเช่าก่อนคุณมีค่าเช่าเลยแต่ถ้าคุณเลือกไกลๆที่ไม่ดีคุณอาจต้องรอนานและเผลอๆอาจจะไม่มีคนเช่าเลยซ้ำ บี ที เอส เนี่ยทำให้การเกิดตัว supply ที่ดินที่แบบดีๆอ่ะมันมากขึ้น สมมติว่าก่อน บี ที เอส อยู่ที่ในในกลางเมืองแปลว่า area ที่ดีคือกลางเมืองซึ่งมันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วในกลางเมืองก็ต้องดีอยู่แล้วแต่พอมันกระจายไปนอกเมืองบ้างวงแหวนบ้าง area ที่แบบไม่เคยมีคนอยู่เลยก็จะมี บี ที เอส ไปลงพอลงปุ๊บก็เกิดคอนโดขึ้นมามากมายแต่คำถามคือว่า ทำเลนั้นน่ะมันไม่ใช่ชุมชนดั้งเดิมเป็นชุมชนอาจจะเป็นแบบเมืองที่แบบไม่ค่อยได้มีคนอ่ะความหนาแน่นมันต่ำอยู่แล้วพอคุณเอาคอนโดไปขึ้นปุ๊บมันเหมือนมันเติมไม่ทัน และประเด็นคือราคาแพงด้วยเคยเห็นไหมครับว่าบางครั้งอยู่ตรงในเมืองสีลมหรือว่าสาทรเลยนะแต่เข้าไปในซอยราคาถูกกว่าติด บี ที เอส แถวสำโรงไกลๆอีกเป็นอย่างเงี้ยเยอะมากนะครับแล้วถามว่าเฮ้ยนี้คุณอยู่สีลมอ่ะคุณมาสีลมคุณนั่งรถวินมอเตอร์ไซค์ถึงเลยกับคุณต้องนั่งจากสำโรงขึ้นมาเข้ามาเนี่ยหรือนั่งสีม่วงต่อสถานีนึงต่อเอ่อข้ามมาอีกอันนึงเข้ามาเนี่ยคุณชอบไหนมากกว่ากันถ้าที่ราคาเท่ากันและแถมสีลมสาทรเนี่ยของกินเยอะมากเห็นภาพไหมครับแล้วเนี่ยต้องมาถามว่า บี ที เอส ดีไหมมันดีแต่ความคุ้มค่าคุณต้องมองปัจจัยอื่นมากกว่านั้นเช่นการอยู่อาศัย เช่นที่ทำงานเช่นแหล่งอาหารเช่นโรงเรียนลูกหรือเช่นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจพวกนี้มันเป็นปัจจัยในการอยู่อาศัยไม่ใช่แค่ บี ที เอส อย่างเดียวนะครับ ทิ้งท้ายคำคมไว้อันหนึงแล้วกันนะครับข้ามีบอกว่าถ้าคุณจะเลือกสองที่สองทำเลที่หนึ่งเป็นทำเลที่แบบไม่ค่อยโตมากไม่ค่อยพีคไม่ค่อยแรงแต่ราคาถูกกับที่หนึ่งครับเป็นทำเลที่แบบว่าโอ้โห prime area ดีตลอดแล้วก็เห็นก็อยู่ว่ามันดีนะครับแต่ราคาแพงถามว่าจะเลือกอะไรนะครับคำแนะนำของผมเนี่ยให้คุณเลือกที่ดีเอาไว้ครับเพราะว่าอย่างเงี้ยในวงการอสังหาเนี่ยไม่ว่าคุณจะเลือกที่ไหนอ่ะคุณมีโอกาสพลาดได้เสมอ ถ้าคุณไปดันพลาดใน area ที่ไม่ดีแพงวันนี้ก็แพงอยู่อย่างนั้นแหละและจะห่วยอยู่อย่างนั้นแหละแต่คุณเคยเห็นไหมครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณเลือกทำเลที่ดีนะวันนี้แพงก็จริงแต่ว่าที่สิบปีข้างหน้ามันก็ถูกอยู่ดีนะครับนี่แหละเลยเห็นผมว่าเลือกในที่ที่ดีแล้วคุณจะปลอดภัยกับการลงทุนมากขึ้นครับ